ไม่มีมงกุฎบนหัว ไม่มีทองให้ใครมอง มีแค่ใจที่ร้าวรอนกับฝันที่เริ่มหมอง คืนมัน cold so deep แต่ฉันยังยืนไหว โลกไม่เคยใจดี but I'm still alive ไม่มีข้าวของไม่มีชื่อให้จดจำ มีแต่เงาในกระจกที่ถามว่าฉันควรทำแบกฝันไว้บนหลังหนักเกินกว่าที่คิดทุกก้าวที่ฉันเดินคือรอยแผลในชีวิต เสียงหัวเราะคนอื่นกลบเสียงร้องในใจคำดูถูกซ้ำๆ Still stuck in my mind ไม่มีอะไรให้โชว์นอกจากความจริง ว่าคนไม่มีอะไรก็ยังมีหัวใจจริง ถ้าโลกลงฉันจะจุดไฟเอง ถึงมือจะว่างเปล่าแต่ใจยังร้องเพลง ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเข้าใจ But this pain reminds me I'm still alive ไม่มีมงกุฎไม่มีข้าวของ มีแค่หัวใจพังที่ยังเรียกร้อง ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครจับจ้อง มีแค่ความฝันที่ร้องอยู่กลางคืนหม่นหมองถ้าแพ้คือชื่อที่โลกตั้งให้ ฉันจะเขียนชื่อใหม่ ด้วยน้ำตาในใจ เคยคิดว่าความดี จะพาฉันไปสูงแต่ความจริงสอนรู้โลกมันโหดเกินทนยิ้มต่อหน้าทุกวันแต่แทงข้างหลังคำว่า รอก่อนนะคือมีดที่ฝัง นับคืนเหงาแทนดาวนับแพ้แทนชัย Dreams never die แม้ใจแทบสลาย ไม่มีอะไรเป็นของฉันนอกจากความอดทนกับฝันดื้อๆที่ยังไม่ยอมหล่น ไม่มีbeat ไม่มี sound มีแต่คำจากใจ ทุกคำคือเลือดเนื้อไม่ได้แต่งให้สบาย ไม่มีมงกุฎไม่มีที่ให้ยืน มีแค่เสียงใจสั่นที่ฟื้นทุกคืน ถ้าความจนคือบาปฉันคงบาปทั้งชีวิต If dreaming is wrong ฉันก็ยอมผิด ไม่มีใครได้ยิน แต่ฉันยังตะโกนฟ้าต่อให้ไม่เหลือร่างน้อยวันนี้ฉันกล้า ไม่มีมงกุฎไม่มีใครเหลือ มีแค่หัวใจพังๆที่ยังไม่เลิก โลกไม่มองไม่สนไม่โอบกอด But I stay real ต่อให้ต้องเจ็บตลอด ไม่มีมงกุฎไม่มีใครเหลือ มีแค่หัวใจพังๆที่ยังไม่เลิก โลกไม่มองไม่สนไม่โอบกอด But I stay real ต่อให้ต้องเจ็บตลอด วันหนึ่งถ้าฉันยืน ด้วยมือที่ว่างเปล่า ขอให้รู้ว่าใจนี้ ไม่เคยก้มเงา ไม่ต้องมีมงกุฎไม่ต้องมีใครยกย่อง แค่ยังเป็นฉันได้ ก็พอแล้วจริงๆ